Ladies and gentlemen เตรียมพบกับวิดีโอใหม่ในวันนี้ ได้เวลาสนุกกับของกินมากมาย อยากจะสนุกแล้วใช่ไหม งั้นไปกันเลย ปาร์ตี้สำหรับสาวไอซี่มาแล้ว
Wow.
ว้าวนั่นเป็นเค้กวันเกิดที่ใหญ่มาก ใช่ไหมเคลส์ อ๋อคิดออกแล้ว ว้าวไอศครีมหล่นลงมาจากท้องฟ้าได้ไงอะหอมีพลังที่ทำจากน้ำแข็งแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยอะไรอะแมรี่ไม่อยากรู้ว่าเธอได้รับเชิญมางานนี้ด้วยนะเนี่ยเอาล่ะไม่ชวนฉันก็เอานี่ไปกินกันแล้วกัน ร้อนร้อนร้อนเออน้ำพันนี่กำลังเดือดแล้วอะดูดิ โอ้แมรี่เอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมเธอจะทำไมล่ะฮะสู้ฉันไม่ได้หรอกไม่ไม่ไม่ นี่เธอจะทำอะไรกับน้ำน่ะ <gasps> ไม่นะ จงแข็งซะ เล่นกับไอซี่แบบฉันดีนักเป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้า หวัดดีจ้ะวันนี้จะรับอะไรดีเอ่ยว้าวนี่เธอเอาเงินสดมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออจากที่ดูแล้วเคลจะซื้อป๊อปคอร์นหมดนี่เลยเหรอ สี่เลยเหรอเนี่ยเอาเงินไปเลยแล้วก็ไม่ต้องทอนนะ ขอบใจวันนี้จะรวยแล้วไว้มาอุดหนุนฉันใหม่นะคะวันนี้จะเอาเงินไปช้อปปิ้งดีกว่า เออไงแมรี่เออฉันมีเงินอยู่แค่นี้ซื้ออะไรได้บ้างโอ้เออรอก่อนนะเดี๋ยวฉันหาดูก่อนข้าวโพดมะมันสดมากเลยนะถึงแม้มันจะเก่าไปนิดแต่ก็อร่อยนะ
Ew.
เออก็ได้ นี่เธอต้องเอากระมังมาเลยเหรอเนี่ยแต่ก็เข้าท่าดีนะ โอ้แมรี่มาแล้วเออ ไม่นึกว่าเธอจะจนขนาดนี้ นี่แคลเธอไม่คิดจะแบ่งแมรี่หน่อยเหรอ สงสัยจะไม่อะ เฮ้ยฉันโมโหแล้วนะ ว้าวพลังของเธอทำให้ข้าวโพดกลายเป็นป๊อปคอร์นซะงั้นน่ะว้าวป๊อปคอร์นเต็มไปหมดเลยนี่แหละสุดยอด นี่นั่นเธอทำอะไรอ่ะแมรี่เธอโอเคหรือเปล่า นี่เธอแน่ใจนะว่าจะกินพิซซ่านั้นพอนะฮะแคลลี่บางทีเธอน่าจะออเดอร์เพิ่มนะ แต่ก็ช่างเถอะเธอดูหนังอะไรอยู่อ่ะ อยากจะนั่งดูด้วยจังเลยแต่ก็ดูจากที่นั่งแล้วคงจะ โอ้ไม่เฮ้ยพิซซ่าหมดแล้วเหรอใช่น่าเสียดายสุดๆเลยเนอะเฮ้ยไปอาบน้ำก่อนดีกว่า น้ำพร้อมแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาบน้ำแล้วล่ะฉันน่ารักจังเลยอ่ะฉันอยากได้จัง น้ำแบบนี้แหละที่ฉันต้องการอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าไอซี่จะชอบน้ำอุ่นๆแบบนี้ด้วยนะเนี่ย อ๋อร้อนร้อนนี่มันอะไรกันเนี่ย อย่างนี้ต้องทำให้เย็นหน่อยแล้ว โอ้น้ำแข็งเลยเหรอเนี่ยนี่มันเป็นไปได้ยังไงอะ ฮะขนมได้ไง อ่าฮะ อ่าฮะ น่าสนใจจริงๆอะ สาวฮอตแบบนี้จะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศได้ไงโอ้งูจังเลย นี่ระวังคือเธอมีอะไรติดที่เฮ้ยหาเรื่องจนได้ฉันนี่ เออไม่มีน้ำแบบนี้แล้วฉันจะอาบยังไงอะ อ๋อคิดออกแล้ว เธอโชคดีมากเลยที่วันนี้ฝนตกอ่ะเย้ <laughs> ขอบใจนะจ๊ะฝน โอเคตอนนี้ฉันก็ได้น้ำแล้วเยี่ยมตอนนี้ก็อาบได้เลย ว้าวชุดนี้เผ็ดร้อนจริงๆเลยนะ อ้า เย็นเย็น เฮ้ยข้ายังชั่วสบายจังเลยอ่ะไหนเธอมีขนมมะจุ๋ยขยะเหรอ ไม่นะ เออเรียนยังไงให้สนุกเหรอขนมพวกนี้ช่วยได้อืมอร่อยจังเลยอ่ะเอออยากกินบ้างอ่ะ แต่ว่าฉันมีแต่เศษขยะกินหมดแล้วนะสิทำยังไงถึงจะได้กินนะเออนั่นอาจารย์ตีหน้ามาแล้วเคลียร์โต๊ะด้วยนะจ๊ะทุกคนได้ค่ะได้เลยค่ะรับทราบ อืม ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ขนมจงละลาย โอ้โอ้ไม่นะละลายหมดแล้วแค่นี้ก็เรียบร้อย นี่แมรี่นั่นไม่ตลกเลยนะ แมรี่ทำตัวดีมากเลยนะวันนี้โอ้ เคลลี่ไหนการบ้านวันนี้จ๊ะ เออนี่ไงคะ <gasps> ไม่นะทุกคนหลบเราเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่นะแมรี่ก็โดนไปด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยลื่นจังเลยหืมฉันจับได้แล้วเธอเองเหรออยากจะแกล้งฉันบ้างนะก็เอาไปกินเลยเอ้ย เฮ้ยฉันอยากจะกินของพวกนี้จังเลยอ่ะ อืมอร่อยสุดๆอ่ะนี่เธอยังกินอันนั้นยังไม่หมดอีกเหรอ เอาละอันต่อไป นี่เธอไม่คิดจะแบ่งแมรี่หน่อยหรือไงอ่ะนี่กินไม่ยอมหยุดเลยนะ ทำไมช็อกโกแลตพวกนี้มันถึงได้อร่อยอย่างนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าแมรี่จะนึกอะไรออกแล้ว โอ้นั่นเธอกำลังทำให้โค้กนั้นร้อนอยู่งั้นเหรอฮะ ลิ้นฉันไหม้แล้วไม่ได้การแล้วกินเมนทอสหน่อยก็แล้วกันนะ เธอคิดจะเอาจริงใช่ไหมฮะ นี่เป็นเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยแล้วมันก็ แข็ง เออฟันออกมาด้วยไม่นะฟันฉัน เคลลี่ต้องมาหาหมอเพราะว่าเธอเนี่ยกลืนเมนทอสเข้าไป เอาล่ะเรามาดูกันหน่อยนะจ๊ะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แช่แข็งงั้นเหรอเหอบ้าไปแล้วฉันว่ามันต้องมีอะไรอีกนะ <gasps> อะไรเนี่ยช็อกโกแลตแท่งแช่แข็งหอ เอาล่ะฉันจะต้องหาเมนทอสให้เจอโอ้ไม่ฉันเจออะไรที่ใหญ่กว่านี่มันคินเดอร์ยักษ์นี่นะฮะคินเดอร์อีกอันนึงเหรอเนี่ยเออเอาไงฉันไปเลยไปแล้วค่ะเอาขนมพวกนี้กลับไปด้วยสิ นี่เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะใช่เขาบ้ามากเลย <laughs> งั้นเหรอเลิกไปสิแล้วมา เออเออไว้วันหลังก็แล้วกัน ฮะทำไมตู้เย็นมีแต่ผักผลไม้เต็มไปหมดเลยอายชะมัดเลยเพื่อนต้องล้อฉันแน่เลยจงเย็นจ้า ข้ายังชั่ว เอาหน่อยไหมล่ะจ้าทุกคน บาย อืมวันนี้กินอะไรดีนะ อ๋อนม เออเธอคงไม่ได้กินนมแล้วล่ะจ้ะแมรี่ บ้าจังเลย ไม่เป็นไรไหนดูที่ตู้เย็นหน่อยดีกว่านี่มันอะไรเนี่ย แบบนี้ฉันจะกินได้ยังไงอะ ฉันบอกว่ามันจะได้ผลนะแมรี่ ทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้ แต่เดี๋ยวนะ ไหนขอชิมสิ เอออร่อย เออคู่รักคู่ใหม่ดูสิทุกคนน่ารักอ่ะ กินเค้กเลยนี่สำหรับหวานใจของเขาเท่านั้น เออเดี๋ยวฉันไปนั่งใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ อือเก่งมากแมรี่ เออไงเคลลี่ แล้วนี่เธอมาทำอะไรที่นี่ แล้วเอาแปรงนั้นมาทำอะไรอะฮะ ว้าวนี่กลายเป็นนางแบบซะงั้นน่ะ หวัดดี เออนี่เรากำลังเดทอยู่นะ โอเค <laughs> ว่าไง นี่ <laughs> ขนมอะไรเหรอเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่นะ <laughs> ข้าอย่างชั่ว เออนี่เธอจะแย่งเดทของแมรี่เหรออย่าคิดนะว่าฉันจะยอมอย่างนี้ต้องโดนนี่ <gasps> เสื้อผ้าเธอหายไปไหนแล้ว ดีนะที่เธอเตรียมชุดมาเผื่อด้วยลองคิดว่าเธอต้องใส่สภาพแบบนั้นกลับบ้านสิ หัวเราะแบบนี้ต้องเจอนี่ซะแล้ว <laughs> เราไม่เป็นท่าเลยพวกเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะ <laughs> กลับมาที่โรงเรียน เออเดี๋ยวแมรี่กับมาร์คสิทุกคนน่ารักจังเลยอ่ะไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะชอบกันนะเนี่ย นั่นมันเสียงระเบิดที่ไหนอ่ะ โหลูกฟุตบอลนี่พวกเธอนี่บ้าจังเลยนะ เออนั่นดูดีมาก นี่ระวังหัว อุ๊ปส์โทษทีนี่ทั้งสองคนพวกเธอน่ะระวังตัวหน่อยก็ดีนะ หัวเราะสนุกมากใช่ไหมเอาไปกินเลยฮะเจ็บจังเลยอะแค่นี้ก็เรียบร้อย นายจะหัวเราะฉันไม่ได้นะ เฮ้ย เออนั่นเบอร์เกอร์นี่นะ เออแมรี่เธอคงไม่คิดจะกินเบอร์เกอร์ที่มันตกถังขยะหรอกใช่ไหม จงร้อนซะ แค่นี้ก็กินได้แล้วหือได้ฉากนี้พอดีเลยฮะถ่ายรูปเหรออย่างนี้ต้องโดนเอาไปเลยปาปารักเซ่ เฮ้ยลบออกลบออกลบออก yes เป็นไงกันบ้างวิดีโอใหม่ของเราจะมาเร็วๆนี้นะ ขอบคุณที่กดกระดิ่งให้เรา แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกัน